สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยอะเพื่อนๆ งาม จ้ะ
No giraffe for me.
เฮ้ย
Giraffe.
There's giraffe over there. อันนี้บอก giraffe smell nice นะเนี่ยอันเด
Yeah.
Look giraffe. Where you want to put in your allotment? อันนี้ที่ลีดจ้ะเพื่อนๆนะ ที่ลีด Leeds Garden Center จ้ะไม่ใช่ที่ยอร์กนะ คนละที่กันจ้ะ อู้ look อันดิ
Yeah. Look real well are these.
เออ
Oh, look at that piggy.
อันดีก็มองจ้ะ วันหยุดก็จะเป็นอย่างนี้กันละจ้ะเพื่อนๆ เอาเหรอ
Hmm?
นู่นนกฮูกอะ
Flipping look at that.
เออ
That's ace, that, isn't it?
เออ
How much is that?
แพงอันนี้ไม่เอานะไม่ buy เนาะไอตัว นั้น
That's really smart, that is.
<laughs> When you want to put living room this one นี่ this one more nice that one that one อะ I like that one.
Beautiful, that, isn't it? Could get that for my mum's birthday, couldn't we?
เออ Yeah, that is the one.
Could get that for my mum's birthday, couldn't we?
You can do if you want.
Oh, fox. Foxy!
Yeah, you look the how much. How much?
11 quid.
It's alright.
Like that, isn't it?
นี่อันเดีหมา
Oh, that's same one. Yeah, isn't it? 11 quid.
Yeah, get one for her birthday then. จะซื้อให้ย่าวันเกิดย่าจ้ะ เดือนหน้า วันเกิดย่า โทษทีเด้อบางทีจอยเหวี่ยงกล้องแรงไปหน่อยเร็วไปหน่อยจ้ะ อันนี้บ้านนกจะไม่ใช่ศาลพระภูมินะเพื่อนๆ ไม่ใช่ศาลพระภูมินะ บ้านนกจ้ะ บ้านนก ไม่ใช่ศาลพระภูมิ อันนี้ก็ต้นไม้จ้ะ ต้นไม้ที่ประดับ ดีก็ดูอยู่ตรงนู้นจ้ะ อันนี้ดูของให้ย่า วันเกิดย่าเดี๋ยวก็กลับมาซื้อกันใหม่ ตอนนี้ยังไม่ซื้อหรอก ยังไม่วันเกิดแกจ้ะ วันเกิดแกประมาณวันที่20กว่าๆโอ้สวยเพื่อนๆเลยถ้ามีสวนใหญ่ๆนะอันนี้เลย อันนี้โซนนี้นี่จากโซนดอกไม้มันจะมีโซนผลไม้อยู่ตรงนู้นจ้ะ ไปเข้าไปดูใน greenhouse กัน ว่าเขามีอะไรมั่ง คลิปนี้เป็นคลิปผ่อนคลายนะเพื่อนๆ พาดูต้นมงต้นไม้จ้ะ ของประดงประดับจ้ะ จะมี อันนี้เขาจะไม่วางทุกทีเขาจะมาวางข้างในนี่จะถ้าเป็นพวกแตงพวกหอมพวกพริกอะจ้ะตอนนี้มันยัง too early อยู่เนาะ Get อันเด
Why?
Look nice นะเนี่ย darling
Yeah.
darling ด้วยเยอะด้วยเปลี่ยนดิสวยไปดูกันตรงนั้นจ้ะ Cherry tree or not or apple นะ
Apple.
Apple look the owl
Mm.
เห็นย่าเป็นชอบนกฮูกจ้ะบ้านเนี่ยอันนี้ข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกรอบ อันนี้ก็เป็นพวกพลาสติกพวกเซรามิกอะเขาเรียกเซรามิกอะ
They are ceramic, yes. That one's got no head, look.
Yeah. What they call ceramic อันนี้
Ceramic.
เซรามิก
Ceramic is pot.
เออน่ะเซรามิกนั่นก็เซรามิกจ้ะสวยๆจ้ะ
Yeah, ceramic, yeah.
เออเออ
I need it.
แคนิเดอร์ <laughs> อันนี้บอกแคนิเดอร์อันนี้ก็ต้นไว้ตกแต่งตามบ้านตามสวนนั่นแหละจ้ะอันนี้สวยดอกอันนี้สวยนี่สีแดงนี่ดอกแล้วก็ไม่รู้อันนี้ก็นกฮูกย่าชอบอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยนกฮูกเยอะมากอันเด on the wall look I think your mom like that 15 pound เอออันนี้ก็กระถางจ้ะ It's the same hour same
Mm.
นี่อันนี้ก็กระถางจ้ะนกฮูกทั้งนั้นนกฮูกกันดิคอที่นกฮูกไม่พูดพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้ได้ก็จะใส่หัวอย่างเงี้ยจ้ะไม่พูด <laughs> พูดไม่ได้เซรามิกเซรามิกเซรามิกนู่นนะเอออันนี้ก็เรือ
Good one.
อันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะจะเอาไว้ของตกแต่งสวนจ้ะตกแต่งสวน I want to go see where apples tree Andrew
Really?
เออ
Why?
เอออย่าเร่งอย่าเร่งช้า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 ๆอันดี้อย่าเร่งอันดี้ชอบเร่งจอยดูดู cherry tree cherry darling how much วะอันนี้ how much how much ต้นละ20 25 ปอนด์จ้ะลูกก็จะเป็นสีอย่างเงี้ย
No.
อื้อหือหนาวบ่นหนาวได้ยินปะหนาวบอกหนาว ไปไหน This way หรือว่า you จะ go inside เหรอ You want to go inside?
Not bothered.
No, I not go inside. I want to walk in.
I'm outside all my life, ain't I? So.
เออ ไป นี่ก็ต้นไม้ดอกไม้ประดับ ต้นไม้อยู่ตรงฝั่งนู้นจ้ะ ผ่อนคลายดีเพื่อนๆคนก็ยังไม่เยอะมาตอนนี้คนยังไม่เยอะจ้ะ
It's like horse pipe.
I know that they grow in there thing. แล้วตรงนี้ก็มีแต่ดอกกุหลาบจ้ะโซนดอกกุหลาบเพื่อนๆจอยไม่ชอบดอกกุหลาบ ที่ปลูกแล้วมันเพลี้ยเยอะ อันนี้ ครับเอาก่อนดิพรุม พรุมครับพอ
Nah, prunes.
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ก็จะ
Strawberry.
บลูเบอร์รี่สีเขียว สีเหลือง สีแดงจ้ะนี่พันธุ์สีแดง แล้วก็พันธุ์สีม่วง นี่ นี่จ้ะบรรดา ราสเบอร์รี่จ้ะ ราคาเท่าไหร่ไหนดูสิ อันนี้8 ปอนด์จ้ะราสเบอร์รี่เนี่ย อันนี้นะ ตามส่วนจอยจะมี อันนี้ก็7 ปอนด์จ้ะ7 ปอนด์โซนนี้7 ปอนด์หมดจ้ะ โซนนี้สิ อันนี้5 ปอนด์จ้ะ8 ปอนด์ ดูกัน อันนี้ก็อันนี้8 ปอนด์เหมือนกัน อันนี้สีเหลือง8 ปอนด์จ้ะ You can go inside waiting and do.
I've seen a bit.
Okay. See you. อันนี้ก็ที่นั่งจ้ะ มานงม้านั่ง นี่ ดูอันนี้สิบลูเบอร์รี่นี่กี่ปอนด์นี่15 ปอนด์จ้ะ บอก15 ปอนด์ นี่จ้ะ15 ปอนด์ Blackcurrant อันนี้11 ปอนด์จ้ะ กระถางหนึ่งนะ Blackcurrant อันนี้ grape 8 ปอนด์จ้ะ ราคา8 ปอนด์ บอกราคาอยู่นี่ อันนี้ก็ white blackcurrant หรือเปล่าเนี่ย อันนี้7 ปอนด์จ้ะ จะมีหลายสีจ้ะเพื่อนๆ อันนี้สีเขียว อันนี้สีออกเหลืองๆนะ อันนี้สีแดง ก็ราคาอาจจะเท่ากันหมดราคา8 ปอนด์จ้ะนี่8 ปอนด์นี่ โซน blackcurrant จ้ะ rhubarb แอปเปิล ปลูกใส่กระถางจอย มีหลายสายพันธุ์จ้ะ อันนี้ for delivery มันนี่ก็จะ delivery we can delivery ค่าขนส่ง5ปอนด์จ้ะ delivery นะเขาสามารถไปส่งให้ถึงบ้านจ้ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้34 35ปอนด์จ้ะ เนี่ยกระถางเนี่ยนะ อันนี้ก็คงราคาเท่ากัน เท่ากันจ้ะ พันเดียวกันจ้ะไปดูแพรสิ แพรเนี่ย แพรลูกสีแดงเนี่ย เท่าไหร่ ราคาไม่มีบอก อันนี้ยังไม่มีราคาติดบอกแต่แพรสีแดงเนี่ยอันนี้ก็แพรสีเขียวจ้ะ ราคา38ปอนด์จ้ะ37ปอนด์99ก็38นั่นแหละจ้ะนะจอยจะตีเป็น38หมด ถ้า99เนี่ยจะ30แต่นั่นหมดเลยจ้ะ จะตีให้เป็นราคาเต็มไปเลย อันนี้41ปอนด์นะเพื่อนๆนะ ไอเนี่ยดูก็จะให้ดู มันคือ ลูกพรุมจ้ะพรุมสีแดงนะพรุมสีแดงเดี๋ยวจ้ะเขาจะบอกว่าสูงเท่าไหร่ บอกหมดจ้ะ เข้าไปหาพี่แอนดี้ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายจ้ะเพื่อนๆมาซื้อหญ้าให้ปลาจ้ะ อันนี้ไม้นี่ก็สำหรับล้อมลูกไอ้นี่จ้ะรั้วดูจ้ะกระถางเก้าอี้ม้านั่งนั่นแหละจ้ะ นี่ก็กระถางจ้ะ ราคาก็เกือบ40ปอนด์นะเพื่อนนะแพงอยู่อันนี้ราคา30ปอนด์จ้ะนู่นนะมีหมาจ้ะตัวใหญ่ๆเห็นไหมไปเข้าข้างในกันเพื่อนๆเข้าข้างในกันชมกระถาง อันนี้3ปอนด์จ้ะ อันใหญ่นี่ก็12ปอนด์กว่าๆจ้ะ อันนี้ก็15ปอนด์จ้ะ อันนี้ดอกกุหลาบจ้ะ ดอกกุหลาบ นี่อุปกรณ์เสียมจอบเสียมไม่ใช่จอบเสียมที่ตัดหญ้าจ้ะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้กันแบบนี้ จอยซื้อแบบนี้ไปเพื่อนๆคล้ายๆเสียมดิ อย่างเงี้ยมันยาวหน่อย12 ปอนด์13 ปอนด์จ้ะอันนี้อันเล็ก แต่บรรดาปลาจ้ะใครชอบเลี้ยงปลาเนาะ
Anything decent for these type of fish.
Which type of fish are you looking for? Oh, the goldfish you said.
Yeah, the chalk water.
Yeah, okay, yeah, I'd probably go with the Anubias. That's a good
Right.
One with a flower on the outside.
ชอบอันนี้จ้ะอันนี้สวย
So just pick any you like and
All right.
let me know.
สวยมากจ้ะ
No.
ไอ้ไลท์แต่อันนี้รู้ไหม
Yeah, take your time.
Cheers, pal.
นี่จ้ะบรรดาปลา
Mother.
Alright. อันที่ชอบจ้ะ exciting เห็นปลา
Look at them.
เฮ้ย
Black tip sharks.
เออแต่วันไหนลูก ลูกปลาแหลนโต เอเอโอนเอเลเพน
Helicopter.
สั่งเขาเอาตัวหนึ่งจ้ะ ค่าตะแกรง ตัวดำไม่เอาจ้ะแพงตัวดำแพงมาก ได้ยังได้ยัง ได้ละ
You want to go? No, we're not going.
จอยไปซื้อมาเพิ่มจ้ะ แล้วก็ อันดี้ซื้อต้นไม้มา ต้นไม้อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะเพื่อนๆ อันนี้ของจริงจ้ะต้นไม้จริงๆนะ อันนี้ก็จอยซื้อมาจ้ะซื้อมาเพิ่ม3ตัว เพราะว่าปลาซิวมันตายเพื่อนๆ มันตายไป3ตัวเหลือ2ตัวจ้ะ นี่จ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ บายค่ะทุกคน